สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่องเปียบเปียบ EP 2เราจะมาดูคลิปตลกนั่นคือคลิปนี้มา อันนี้ขอลดเสียงแป๊บ มาดูกัน ทุกคนไม่ได้ยินเสียงคลิปนะ อุ้ยน้องทำอะไรอยู่ทะลึ่งอ่ะ ลึ่ง ตกใจ อันนี้คืออะไร อุ้ยอุ้ยผิวเชียว ผิวมากโคตรผิวเลยทุกคน แบบผิวแบบผิวผิวผิว อิโอ้โหหน้าด้วยหลอนเกิน นึกว่าคุณยายนี่นึกว่าคุณตาแล้วนี่ ดีเลยยิ้มทำไมนี่ ยิ้มก็ตลกเลย อะไรอะ น้องทำอะไรอะน้องหัวเราะเหรอ ผมก็ไม่รู้สึกนะคะเพราะว่าผมปิดเสียงนะ ว่าน้องทำอะไรผมก็เลยไม่รู้นะเพราะว่าผมปิดเสียงเอาไว้ น้องโดนน้องเดอย่าบอกนะลื่นอ่ะอย่าบอกนะโดนไม่นั่นไงใช่ไหมล่ะ อะไรต้องเป็นอย่างนั้น ลื่นลื่นลื่น โอ้ยนึกว่าจะลื่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยอู้อ๋อคืออะไร ลื่นเหรอลื่นเหรอเอาเกือบลื่นอ่ะ โอ้โหน้องเด็กแว้นทุกคนน้องเด็กแว้น แว้นเว้ยแว้น <laughs> อะไรหลุดน่ะรองเท้าเหรอ น้องอะไรน้อง มีคนแก้มีคนบังคับใช่ไหมล่ะ เหือเป็นหมูเลย อุ้ยผิวผิวเออผิวผิวผิว อ้าวอ้าวเออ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 ไปไปไปแล้วเกิดน้องเป็นไรอ่ะ น้องไม่พอใจมาหรือเปล่าน้องไม่พอใจใครมาหรือเปล่า เอาโอ้โหหน้าแก้มแดงเนี่ยนะ เราอะ เราเนี่ยแก้มแดงเลยนะ กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยเด้อ อ่ะอ่ะอ่ะเต้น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 เออเออเออ น้องทำอะไรน้องกัดกันเหรอ กอดกันเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะไม่รู้สึกอะไรเลยอันนี้คือ ไม่มีคนมาแอบดูเด่นน้องมาแอบดู แม่เขาทำอะไรเจ๊เก๋ น้องตลกดิ เฮ้ยอย่ากินนะอย่ากินอย่ากิน ไงร้องไห้เลยโอ้ย เอ้ยน้องประคองได้ด้วย เอาไม่ไปกับหลังอ่ะก็มันเดินหน้าทำไม ทำไมไม่กลับหลังเอา รถจะเบี้ยวแล้วรถจะเบี้ยวแล้วเดี๋ยว อะไรอะน้องทำอะไร น้องตกใจน้องตกใจตัวอะไรหรือเปล่าทำไมขยับได้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็วันนี้คลิปสั้นนะเพราะว่า ไม่รู้ ขอจบเพียงคลิปแค่นี้นะครับ EP 3 เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ ก็อย่าลืมกดติดตามที่ผมบอกไปแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเตือน คลิปผมมา แล้วเจอกันนะพรุ่งนี้บ๊ายบาย